今天好堵车呀，真扫兴。จะพูดเป็นภาษาจีนว่าเสียอารมณ์ เสียอารมณ์คำนี้นะคะ ในภาษาจีนใช้คำว่า 扫兴 扫兴 แปลว่าเสียอารมณ์นะคะ ถ้าแงะแคะแกะคำคำว่าเสาตัวแรกเนี่ย แปลว่ากวาดอย่างกวาดบ้าน กวาดพื้นก็ใช้คำว่าเสาตี้ก็กวาดพื้น แล้วก็คำว่าซิ่งเนี่ย ก็มาจากคำว่าเกาชิงที่แปลว่าดีใจ happy จำได้เนอะเออเกาชิงดีใจ คราวนี้เนี่ยความดีใจมันโดนกวาดออกไปก็เป็นไง เสียอารมณ์ 扫兴。比如说，出来旅游遇上堵车，真扫兴。出来旅游，出来แปลว่าออกมา旅游ก็คือท่องเที่ยวซึ่งนะ出来旅游ก็คือออกมาท่องเที่ยว遇上堵车遇上ก็คือมาพบเจอกับ堵车堵车ก็คือรถติด所以遇上堵车คือเจอกับรถติด出来旅游遇上堵车真扫兴真แปลว่าจริงๆ扫兴ก็คืออะไรคะเสียอารมณ์นะมัน真扫兴อ่ะก็คือเสียอารมณ์จริงๆเลยโอ้ออกมาเที่ยวทั้งทีเนาะ出来旅游遇上堵车真扫兴หรืออย่างเช่นนักเรียนอยู่ในปาร์ตี้นึงกำลังสนุกอยู่เลย แล้วดันมีคนที่เราไม่ชอบอ่ะมาร่วมงานปาร์ตี้ด้วยแล้วก็เอ๊ะ谁请他来的真扫兴谁请他来的真扫兴คืออะไรคะ谁แปลว่าใคร请เนี่ยก็คือเชิญ他แปลว่าเขาไหลแปลว่ามา谁请他来อ่ะใครเชิญเขามาเนี่ย真扫兴เสียอารมณ์จริงๆอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ มาถึงช่วงแบบฝึกหัดค่ะ ถ้าอยากจะพูดเป็นภาษาจีนว่าทำให้คนเสียอารมณ์ทำให้คนเสียอารมณ์ต้องพูดยังไงระหว่าง真扫兴กับอีกประโยคนึงก็คือ让人扫兴让人扫兴พิมพ์คำตอบไปที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ถ้าอยากเรียนรู้ภาษาจีนฟรีอีกนะคะ อย่าลืมกดหัวใจแล้วก็แชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจให้ Poppy Yang 老师ด้วยค่ะ